เฮ้ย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 นอนนอนนอน นอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเนี่ยเอ้ย โอ้โหนอนเต็มเลยนอนเขียวนอนม่วงนอนน้ำตาลนอนชมพูโอ้โหนอนน้ำเงินด้วย
Reloading.
บึมเลย เอาเลยฮะสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Among Us เอ้ยไม่ใช่นะครับนี่คือเกม Left four Dead ทู นะครับโอ้โหแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราเปลี่ยนทุกคนนะในเกมให้เป็นแบบเกม Among Us นะครับเกม Among Us เนี่ยตอนนี้กำลังดังเลยครับผมเป็นที่นิยมของหลายๆคนที่กำลังเล่นกันอยู่กว้างขวางมากๆนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับที่ผมเนี่ยเล่นเกม Among Us ไม่เป็นนะครับแต่ว่าเล่น Left four Dead เป็นผมก็เลยคิดว่าโอเคจะเป็นอย่างไรถ้าเราเอาทุกอย่างในเกม Among Us นะครับมาอยู่ในเกมสยองขวัญ horror ยิงซอมบี้เลือดสาดอย่างเกม Left four Dead นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยครับว่าจะเป็นยังไง ซึ่งถ้าเกิดว่าเปลี่ยนทุกอย่างเป็น Among Us อย่างเดียวเนี่ยมันก็จะไม่พรีเมียมนะครับการพรีเมียมเนี่ยเราก็เลยมาเล่นเป็นแคมเปญใหม่เลยนะครับเป็นด่านใหม่ที่ไม่เคยมีในเกมมาก่อนนะครับเราก็เลยเนี่ยฮะเอามาลงกันแบบนี้เลยเออพูดถึงแบบมันก็น่ารักดีนะ <laughs> ดูดิถือปืนโอ้โหมุงมิงมากโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะสยองขวัญยังไงจริงๆเลือดสาดแบบนี้นะฮะแต่ว่าเป็นนอนๆแบบนี้เลยโอเคเรามาดูกันนะครับ มาตอนนี้เรามาอยู่ในเกม Left four Dead ด่าน Derailed นะครับผมจะเป็นด่านที่แปลไทยๆว่าตกรางนะครับอ่า
Weapons over here.
Derailed นะครับชื่อมันจะอ่านยากนิดนึงนะ
Me a question.
แต่ว่ายังไง มันก็เป็นด่านที่แปลว่าตกรางนั่นเองเอ้ยนอนตัวแรกอือหือโอเคครับนี่นอนตัวที่สองอือหือ
I dare you.
ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นเด็กๆเนี่ยฮะมาดูก็อาจจะหลอนๆหน่อยนะเพราะว่ามันจะน่ารักแต่ว่าฟันทีเลือดพุ่งนะฮะเต็มฉากอะไรอย่างนี้ก็อาจจะน่ากลัวหน่อยนะฮะเอ้ยนี่อะไรอืมนี่อะไรนี่อะไรเนี่ยเป็นก้อนๆอะไรมันเป็นก้อนๆ โอ้โหนั่งกันอย่างนี้สวัสดีครับอือหือนี่ อ่ะหยิบปืนมายิงน้องดูดิเป็นไง อันนี้ศพน้องใช่ไหมอุ้ยอันนี้น้อง <laughs> กูแยกไม่ถูกเลยอันไหนผีอันไหนนอนแยกกันไม่ถูกเผลอๆจะยิงเพื่อนตัวเองด้วยเนี่ยถ้าไม่มีชื่อบอก โอเคครับมันอาจจะหลอนๆนิดนึงนะเออมันค่อนข้างน่ากลัวเลยฮะสิบแปดบวก เพราะว่าแบบธีมแนวเกมที่แบบเด็กๆดูได้อะแต่แบบมาอยู่ในหมวดหมู่สยองขวัญนะครับมันก็เลยต้องใช้วิจารณญาณกันนิดนึงนะครับไม่นิดแต่เยอะเลย นะวิจารณญาณนี่แบบเต็มร้อยเลยนะฮะเห็นไหมยิงกันเลือดสาดแบบเนี้ย เฮ้ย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 นอนนอนนอน นอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเนี่ยเอ้ย โอ้โหนอนเต็มเลยนอนเขียวนอนม่วงนอนน้ำตาลนอนชมพูโอ้โหนอนน้ำเงินด้วย
Reloading.
บึมเลยนี่แน่ ขอโทษครับไม่ได้ยิงโอ้โหกูจำหน้าเพื่อนไม่ได้แล้วไหนลูองลูอีส <laughs> ไหนลูอีสไหนนิกไหนโค้ดอะไรใครตั้งหนาวะเนี่ย โอ้โหตายแล้ว มาเป็นนอนโอ้โหนอน อภิมหานอนเดี๋ยว เออเยอะเยอะเยอะละเยอะละอื้อหือ มันจะมันจะน่ากลัวหรือมันจะน่ารักวะเนี่ยเราเราก็แยกไม่ออกละ จากปกติฮะเล่นปกติเกลียดซอมบี้แทบตายพอลงมอดนี่ทีโอ้โหรักนอนขึ้นมาทันที อืมโอ้โหเกือบแล้ว <laughs> จากเกลียดซอมบี้โอ้โหไม่ชอบหน้านู่นนี่นั่นพอเปลี่ยนเป็นนอนเท่านั้นแหละโอ้โหรักตายเลยน่ารักเลยนะฮะโอเคดูซิด่านนี้ไปทางไหนต่อนะครับ โอเคเหมือนจะวนกลับมาที่เดิมไหมไม่ใช่ อ๋ออันนี้ไม่มีอะไรโอเคเก็บยาก่อนนะครับอันนี้เนี่ยมันเป็นแคมเปญใหม่นะมันไม่ใช่แคมเปญหลักในเกมนะครับด่านมันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะ create ไปได้อีกเรื่อยๆนะครับผมก็เลยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เพราะว่าไม่ใช่ด่านปกตินะครับก็เลยต้องสุ่มทางเอาว่าจะเดินโง่ๆหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ ดูซิตรงไหนมีนอนอีกบ้าง เฮ้ยวิชร้อง ตายละ
Flashlights out.
ปิดไฟฉาย เออใครเขาให้เปิดล่ะ
Pipe bomb.
ไป โอ้โหใกล้เกินเฮ้ยนอน หลบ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 อย่าไปอย่าไปอย่าไป กล้าทำได้ลงคอเหรอวะเอาสิ
That witch alone.
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเอา เฮ้ย
Jockey!
วิทย์มันจะทำนอนเด็ดขาดอืมเออ โอ้โห จักเอาก็ <laughs> มันเกาะหลังไม่ได้ <laughs> มันเกาะหลังไม่ได้ พอมันมันบั๊กไงเออมันแบบเป็นบั๊กแล้วแบบพอเกาะหลังไม่ได้มันก็ลอยไปนู่นนะ เออเว้ยเข้าท่าดีว่ะ รู้งี้ทำงี้ดีกว่านะผีจะได้เกาะหลังยากขึ้น เออเข้าท่าเข้าท่านี่มีน้องอีกคนนึงโอ้โหเรียกเป็นคนหรือเรียกเป็นตัวหรือเรียกเป็นนอนวะเนี่ยเรียกนอนแล้วกันในคลิปนี้นะฟุ้งฟิ้งหน่อยโอเคไปทางไหนต่อวะเดี๋ยวขอเดินก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ดูซิมีโอ้โหมีนอน โอ้โหนอนเต็มเลย เอออย่างงี้เกมมันค่อยน่าเล่นหน่อยนะโอ้โหแม่งทำซะน่ากลัวเลยวาวเนี่ย วาวหรือเปล่าไม่รู้แหละพอมาเล่นเป็นอันนี้ผมเล่นอ่ะผมซื้ออ่ะ เฮ้ยไอ้นี่ทำไมตัวมันใหญ่จังวะ แล้วแท้งจะเป็นยังไงเนี่ยแท้งน่าจะไม่เปลี่ยนมั้ง อันนี้เนี่ยเอ่อตัวพิเศษจะไม่เปลี่ยนนะครับมันเปลี่ยนแค่ตัว infection ธรรมดา infection นั่นคือผู้ติดเชื้อนั่นเองนะฮะในภาษาอังกฤษเปลี่ยนเฉพาะผู้ติดเชื้ออย่างเดียวไอ้พวกแบบตัวพิเศษอะไรอย่างงี้ก็ยังเป็นตัวพิเศษอยู่นะครับมันจะได้แบบแยกแยกไม่ได้ยากมากเกินไปนะ ถ้าเปลี่ยนทุกอย่างเป็นน้อนหมดเนี่ยผมก็เกรงว่ามันจะยากนะครับเฮ้ย นี่นะทำอะไรจะทำน้อนเหรอจะทำน้อนเหรอ ไม่ยอมครับไม่ยอม โอ้โหจะมาทำพวกเราได้ไงตัวก็เล็ก <laughs> หันไปแล้วรั่วทุกทีเลยเฮ้ยโอ้โหมันยังไงอยู่วะเนี่ยนะครับคุณผู้ชม หันไปผมก็รั่วนะเออแบบน่ารักน่ารักแล้วมาสยองขวัญแบบนี้ เดี๋ยวลองดูครับเป็นยังไง อุ้ยโอ้โหน้อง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 เยอะเกินน้องเยอะเกินไปทางนี้ไปทางนี้ <laughs> โอ้โหน้อง <laughs> น้องระเบิด เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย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  อย่ายุ่งอย่ายุ่งไปนู่นไปนู่นไปไปนู่นไป โอ้โหถ้าเกิดว่าแบบถ้ามันมาลุมล้อมมันจะเป็นไงวะเนี่ยโอ้โหตายซะน่ารักเลย โอเคครับเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปกันต่อนะฮะอ้าวด่านเคฟมันจะไปเชื่อมด่านที่สองคือด่านถ้ำนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่นแคมเปญหนึ่งเลยแล้วกันอาจจะนานหน่อยแต่ว่าสนุกครับดูกันแบบเพลินๆเห็นได้เห็นน้องแบบฟูลเลยนะแบบฉบับเต็มแบบฉบับไม่ตัดนะ โอเค ไปลุยกันต่อเลย เราจะได้เห็นน้องกันแบบว่าเต็มที่เต็มอิ่มเลยนะไม่ได้มาแบบ สิบ ยี่สิบ นาทีนะเรามาเป็นชั่วโมงนะรอบนี้ โอเค นั่นแหละ ดูซิมีนอนอีกไหมโอ้โหนอนบึมเลยเว้ย มาทำอะไรในถ้ำครับเนี่ย โอ้ถ้าเป็นผีจริงๆคงไม่กล้าเล่นอ่ะแต่นี่เป็นน้องมันก็เออโอเคมันยังพอได้อยู่ไง <laughs> มันยังดูน่ารักเลยดูดิ <laughs> เดินดุกดิกดุกดิกที่ไหน โอเคครับ ถ้าเคลียร์ทางถ้ำนี่ก็น่าจะไม่ไหวนะบางทีมันก็เยอะเกิน โอเค หาที่เติมกระสุนก่อนจะมีไหม โอเคมีเสียงปีปี๊ดปีปี๊ดไหมวะ ว้าย เอาสิเอาสิเอาสิ ไม่ไหวเหมือนกันมาเยอะเกิน อันนี้ไปไหนครับอ้าวต้องไปตรงนี้ใช่ไหมโอเคแสดงว่ามาถูกทาง หาปืนก่อนเอานี้โอ้โหน้องถือ เอ็ม โฟร์ พระเจ้าช่วย
Ammo here.
โอเคครับ สับสวิตช์เออเปิดไฟแล้วก็สับสวิตช์ลงใช่ไหม มันต้องไปนี่ไงเปิดตรงนี้เปิดตรงนี้โอเค มาดิมาดิเคยเห็นน้องถือ เอ็ม โฟร์ เก็บเสียงไหมล่ะอ่า นั่นแหละครับ <laughs> อยากให้เดินมาตะครุบจริงๆเลยปกตินี่กลัวแทบตายแล้วพอเปลี่ยนเป็นน้องทีก็มาเลยครับจะทำอะไรก็ได้เชิญ ไม่ไหวเหมือนกันนะเยอะแบบนี้ โอ้แต่มันก็น่ารักดีนะเหมือนลูกโป่งเลย ลูกโป่งผสมหมากฝรั่ง เนี่ยมาแบบเนี้ย <laughs> น่ารัก เทียบแล้วเราลองมาดูกันว่าจุดจบของน้องเอ้ยไม่ใช่จุดต่อไปของน้องจะไปที่ไหนนะฮะ โอเคอันนี้มันก็โล่งๆหน่อย อุ้ยเลี้ยวไหนอุ้ยตกใจ โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหล่นไป <laughs> หล่นไปใต้แมปแล้วเนี่ย อืมโอ้โหโอ้โหโอ้โหอภิมาหาน้องอภิมาหาน้องเดี๋ยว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  อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้โหหลังไหลมาหลังไหลมาจากไหนเนี่ย โหหลังไหลกันมาจากไหน โอเคโอเค โอ้โหโอ้โหน้อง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 เยอะเกินเยอะเกิน โอ้โห ปกติยิงสูงรอบนี้ขอยิงต่ำ แม้มันไม่ไหวฮะตัวเล็กเกิน ตัวเล็กเกินเกินไปฮะมันจะไม่ไหว โอเคหาประตูปิดก่อนโอ้โห หลังไหลมาจากไหนเนี่ย ผมจะทุบโดนไหมวะ ตัวเล็กๆแบบนี้ อาจจะเล็กพริกขี้หนู มาเป็นกองเออนั่นแหละเอ้ย นั่นแหละมากันเป็นกอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาย เพื่อนเพื่อนเออโอเคได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหแป้งตัวมีดีมีดีกันทั้งนั้นเลย โอเคครับอุ้ยโอ้โหจักกี้อีกแล้วอือหือเว้นไปบ้างเถอะโอ้ดีสูตรวิทยาศาสตร์ไม่เกี่ยวครับยากเกิน อุ้ยโอ้โห มากัน <laughs> ล้มกันดุกดิกกันเป็นแถวเลยเดี๋ยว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  เฮ้ยมาจากโอ้โหแห่มาจากไหนวะเนี่ย ต้องตักฟันต่ำๆด้วยไม่ต่ำไม่ตาย โอ้โหแต่น้องมันก็ตบมันน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย เกมในวัยเด็กกลายเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย วิ่งหาวิ่งหาตลอด ปกติวิ่งหนีตอนนี้จะวิ่งหาแล้วเนี่ย โอ้จะฟันยังไงวะเนี่ยตัวเล็กเกิน โอ้โห ขอก่อนแป๊บนึง
Watch out for a second.
โอเคครับ
I have to heal.
ขอฮิวแป๊บนึง โอ้มันแห่มาอีกแล้ว กระสุนก็หมด นั่นโอ้โหนั่นแหละโอ้โห แบบเต็มอิ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวไปทางไหน ซอมบี้มาทางนี้ก็ต้องไปทางนี้ใช่ไหม มันน่าจะมี control ควบคุมนะแถวๆนี้ หลบหน่อยครับน้องครับ โอเค ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะไปทางนี้ ไอ้มันจะฟันมันก็ฟันเราไม่ถึงเนี่ยนะ ตัวมันเล็กนะครับเป็นนอน ว้าย นี่แน่นี่แน่เอ้าเดินมาเจอ safe house อุ้ยโอ้โหเยอะเกิน อุ้ยน่ารักจังเลยตัวนี้ <laughs> ว้ายมาจากไหนนักหนาวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน อันนี้อันนี้ยังยืนงงอยู่ ถ้าตีแล้วมีเสียงลูกโป่งนี่มันน่ารักมากเลย มันจะโคตรนอน อืมอย่าพึ่ง หลบครับ ไม่ต้องกรีดพี่ไม่ได้กรีดขนาดนั้นเอ้ยอืมหลบไปหลบไป เดี๋ยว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 มีปืนไหมวะเอาอันนี้ก็ได้เอาอันนี้ก็ได้ เร็ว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  โอเคโอเคโอเคเข้ามาเข้ามาเข้ามา เร็ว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  เร็วเร็วสิเดี๋ยวมันมาเออ โอ้ยเหนื่อยนี่ขนาดด่านแรกนะเนี่ยเหนื่อยขนาดนี้ด่านสองจะเหนื่อยขนาดไหนขุมปล่อยทีเกือบพันตัวเลยวะต่อด่าน
Careful, smoker.
ไม่ไหวครับอย่างนี้เยอะเกิน เดี๋ยวเราขออีกแมตช์หนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาจัดเวอร์ชั่นเต็มกันในคลิปหน้าแล้วกันอันนี้เนี่ยขอแบบ warm warm ก่อน sample sample นะฮะ